น่าอิจฉานางร้ายหน้าสวยครบรอบวิวาห์3 ปีได้พระเอกสามีแห่งชาติไปครอง แต่งงานใช้ชีวิตคู่กันมา3 ปีแล้วสำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มหลุยส์สกอตกับนุ่นรมิดา ล่าสุดวันนี้ วันที่ 20 มีนาคม 2566 นุ่นได้โพสต์ภาพพร้อมเขียนแคปชั่นถึงสามีว่า เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Happy Anniversary 3 Year ดีใจที่ได้เป็นคู่ครองคู่ชีวิตกันนะคะ จะอ้อนให้สุดจะรักให้สุดจะให้สุด เอาใจ รักสุดใจคุณสามี @ลุยส์คอตเครื่องหมายสี่เหลี่ยม my universe เครื่องหมายสี่เหลี่ยม L anniversary 3 year หลังจากนั้นต่างมีแฟนคลับมากมาย เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความรักของทั้งคู่ว่า วันหวานยังหวานอยู่รักเราหวานตลอด น่ารักที่สุดแดด Happy Anniversary ค่ะ น่ารักที่สุดเลยมีน้องกันไวๆนะคะ อยากเห็นคุณหนูหนูที่สุดเลย Happy Anniversary คราเครื่องหมายสี่เหลี่ยมรักและลุ้นเหมือนเดิมค่ะ